ตอนนี้เมืองไทยของเราเข้าสู่หน้าสิวหน้าขวาน เข้าสู่ภาวะคับขัน พระพุทธเจ้าท่านสอน ในภาวะคับขัน ท่านบอกว่า ในคน100 คนจะมีคนกล้าเพียงหนึ่งคน ในคน1,000 คนจะมีคนพูดจริงเพียงหนึ่งคน ในคนที่จำนวนนับไม่ได้ จะหาคนเสียสละแท้จริง ได้สักหนึ่งคนจริงหรือไม่ ยาก ที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอย่างพระพุทธเจ้า พระองค์สละโลกีสละกิเลส ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพูดไว้ก็คงไม่ผิด ในคน100 คน จะมีคนกล้าได้เพียงหนึ่งคน ในคน1,000 คน จะมีคนพูดจริง เพียงหนึ่งคนเท่านั้น แต่ในคนที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อประโยชน์สุข แก่คน แก่โลก ในยุคปัจจุบันนั้นจะมีสักหนึ่งคนหรือไม่ก็ไม่อาจทราบได้ นี่เป็นภาษาทางธรรม ตอนนี้บ้านเมืองคับขัน เราเป็นพระ เราก็อยู่ในธงไตรรงค์ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นบุคคลก็อยู่ในชาติ กินอยู่กับชาติ เกิดอยู่กับชาติ กินอยู่กับศาสนา เกิดอยู่กับศาสนา กินอยู่กับพระมหากษัตริย์ อาศัยพระมหากษัตริย์ นี่เป็นสำคัญที่สุดในชาติบ้านเมืองนี้ นี่พูดตามหลักธรรม หลักธรรมเป็นหลักความจริง ถ้าจะพูดแล้วหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนที่เชื่อได้ที่สุด คือคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้แม่นยำ สอง อริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้บรรลุธรรมตั้งแต่ชั้นโสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ อันนี้ก็เชื่อได้ 100% 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชาผู้ทรงทศพิธราชธรรม นี่แหละเป็นบุคคลที่เชื่อได้ ฉะนั้นในยามชาติคับขัน ในยามคนที่เขาต้องการอะไรอะไร แต่สิ่งที่คนไทยควรจะคิดถึงก็คือมี3อย่าง 1. คำสอนในพระพุทธศาสนา ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง 2. อริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้บรรลุธรรม คำว่าอริยะ เป็นพระก็ได้ เป็นโยมก็ได้ ขอให้บรรลุธรรม โดยเฉพาะขั้นอรหัตอรหันต์ นั่นแหละเป็นบุคคลที่เชื่อได้ ชี้เป็นชี้ตาย ชี้ถูกชี้ผิดได้ เพราะท่านมีธรรม ผู้มีธรรมย่อมไม่เอ็นเอียงไปทางไหน มีพวกเดียวคือพวกธรรมะ คือพวกความจริง 3. เป็นบุคคลที่อยู่ในประเทศครองชาติ ทรงธรรม จิตใจกว้างขวาง ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง ทำประโยชน์ให้กับพวกเราเสียสละ ตลอดชีวิตมีแต่คำว่าเสียสละ นั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉะนั้นในยามชาติบ้านเมืองคับขัน ยามก็มีเรื่องมีราวกัน สามอย่างนี้แหละ สยามสามไตร สามอย่างนี้เท่านั้น ที่ควรยึด ที่ควรเชื่อ ที่ควรมอง ควรจำ ควรนึก ควรคิด สามอย่างนี้แหละ ท่านนอกเหนือจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครจะพูดอะไรก็อย่าไปฟัง มันไม่ถูก ถ้านอกเหนือจากคำสอนอริยสงฆ์ ผู้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชี้แนะ คำว่าอริยะคือผู้ประเสริฐ ผู้พ้นโลจี ผู้ไม่มีได้มีเสียอะไรกับใคร ฟังคำของท่าน ถ้าฟังคนปุถุชนคนหนาด้วยกัน มันฟังยาก ฟังพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นแหละสำคัญ 3 ให้ฟังให้ดี ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นแหละพระองค์นั่นแหละเป็นหลักชัยเป็นหลักใจ แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ ชาติไทยทั้งชาติเป็นของพระองค์ พระองค์ควรจะพิจารณายังไง ฟังพระเจ้าอยู่หัว ที่เหลือไม่ใช่เจ้าของแผ่นดิน ไม่ใช่ผู้มีบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ไม่ใช่ผู้ที่เราร้องเพลงสรรเสริญ มีแต่พระเจ้าอยู่หัวนั่นแหละ เป็นหลักใจ นี่แหละปราชญ์ของแผ่นดิน อันดับหนึ่ง คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่สำคัญ นี่แหละบ้านเมืองคับขัน ผู้ที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมือง เป็นชิ้นเป็นอัน ปิดทองทั้งหน้าพระหลังพระ ทำประโยชน์ เป็นที่ทราบเป็นที่ประจักษ์ กี่ยุคกี่สมัยมาก็คือพระมหากษัตริย์ของไทย โดยเฉพาะรัชกาลองค์ปัจจุบันเป็นธรรมที่สุด ร้อยทั้ง100% เพื่อชาติ เพื่อศาสนา เพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อแผ่นดินร่มเย็นเป็นสุข นี่แหละบุคคลผู้นี้ ท่านนี้ พระองค์นี้ เป็นผู้สุดยอดในแผ่นดินสยาม นี่เป็นบุคคลที่ควรเชื่อ แต่นั้นใครจะฟังใครก็ฟังไปเถอะ แต่ฟังแล้ว ไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อหรอก ฟังพระเจ้าแผ่นดิน นี่แผ่นดินของพระองค์ นี่เราพูด และตอนนี้เขาทะเลาะกัน เขามีเรื่องกัน เขามีประท้วงกัน ตามแบบฉบับของโลกของกฎหมาย เขาชิงไหวชิงพริบกัน จะมาแย่งแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวกัน แต่นี่เราพูดให้ฟังในทางธรรม ว่าสามไตร สามอย่างในแผ่นดินนี้ ใครทำนอกเหนือจากสามอย่างนี้ผิด เป็นบุคคลทำลาย พยายามทำลาย แต่สามอย่างนี้นะเป็นสิ่งส่งเสริมคือหนึ่งพระพุทธศาสนา สอนให้ละชั่วทำความดี อันนี้ไม่ต้องมีกฎหมายมาบัญญัติก็ทราบ ว่าเป็นศาสนาแห่งความร่มเย็นเป็นสุข ผู้ใดปฏิบัติตามนั้น ก็ย่อมจะเป็นสุข ทั้งเขาทั้งเรา อันนี้ไม่เอ็นเอียง สองอริยสงฆ์ พระท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้ท่านมีธรรมมีญาณ มีความรู้พิเศษ ไม่ใช่ความรู้ที่เรียนจำมาจากตำรา หรือไปจำมาจากต่างชาติต่างแผ่นดิน แต่เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ ในธรรมวินัย ในศีลสมาธิปัญญา อันนี้ก็บริสุทธิ์สุดส่วน ไม่มีอะไรที่จะเป็นสองกับกิเลส สาม ก็คือพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงทศพิธราชธรรม นั่นแหละผู้ต่อยอด สืบทอดคำสอนของพระบรมศาสดา แล้วก็แผ่ บารมีให้กับคนในชาติ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนี่เชื่อได้ ฟังได้ เคารพได้เต็มหัวอกหัวใจ และให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบวันนี้พูดให้ฟัง ถึงสามสิ่งในแผ่นดินนี้ ที่ไม่ต้องคิดเชื่อได้เลย ฟังได้เลย ตามได้เลย เชิดชูบูชาได้เลย เทิดขึ้น ให้สูงที่สุดได้เลย นี่แหละ บางคนอาจจะไม่มีหลักมีเกณฑ์ในความเชื่อ ในความศรัทธา เราจึงบอกสามอย่าง สามเอก เป็นหนึ่งทั้งสามอย่างเลยในแผ่นดินสยาม ไม่มีสอง คือหนึ่งพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้า สองพระธรรม ก็คือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมตามพระพุทธเจ้า สาม คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี่ กราบบูชา ทำตาม เทิด เชื่อฟัง เคารพนบนอบ แสดงกตัญญูกตเวที ดำเนินตามวิ่งตามได้ปลอดภัย ไม่เสียหายด้วยประการใดๆทั้งนั้น อันนี้เป็นหลัก เหนือกฎหมาย <coughs> เหนือคำว่ากฎหมาย เหนือคำว่ากิเลส เหนือคำว่าเห็นแก่ตัว เหนือคำว่าพวกพ้อง ต้องยกให้พระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น นั่นแหละจึงจะสำเร็จประโยชน์แก่ชาติแก่บ้านแก่เมือง ถึงจะเป็นความร่มเย็น อันคนมีกิเลส มันก็มีกิเลสวันยังค่ำ มันก็ยุ่งวันยังค่ำ ผู้สิ้นกิเลสท่านไม่ยุ่ง ท่านไม่วุ่นวาย มีกิเลสแล้วก็ยุ่ง กิเลสอันหนึ่งมันเป็นธรรม กิเลสอันหนึ่ง มันเป็นบาป เป็นอธรรม มันยากในการแยกแยะ ฉะนั้นคนมีกิเลสด้วยกัน อาจจะดีบ้างชั่วบ้าง ทะเลาะกันมันยาก ต้องเอาเป็นผู้ลอยตัวเหนือขึ้นมา เหมือนน้ำมันกับน้ำ น้ำมันก็อยู่เหนือน้ำ ก็แยกได้ว่านั้นน้ำนั้นน้ำมัน เพราะสิ่งที่เลิศกว่าลอยอยู่ข้างบน เหมือนกัน ธรรมชาติดีชั่ว ถ้าถูกแยกแยะด้วยบุคคลผู้ปฏิบัติ ผู้หลุดพ้น ผู้ที่มีน้ำใจเหนือกิเลส ท่านก็ย่อมทราบกิเลส และย่อมปฏิบัติตัวเป็นที่เทิดทูนบูชา นี่เราพูดในยามบ้านเมืองคับขัน บ้านเมืองเขามีเรื่องมีราวกันอยู่ ในฐานะเราเป็นหนึ่ง ในธงไตรรงค์คือชาติ ศาสนาก็คือพระ คำสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระมหากษัตริย์ ที่เป็นธงไตรรงค์โบกสะบัดอยู่นั่นน่ะ มองขึ้นไปบนธงไตรรงค์นั่น เราก็จะเห็นท่าน นั่นแหละมอบไว้กับเจ้าของแผ่นดินคือพระเจ้าอยู่หัว จบเรื่องไม่มีเรื่อง ถ้าใครจะมาแย่งเอาไป มันก็จะมีเรื่องอยู่อย่างนั้นแหละ นี่พูดให้เป็นอรรถเป็นธรรมในวันนี้นะ ให้ท่านทั้งหลาย